ไปแล้วไปแล้ว
我操！
What talk นาฮีนาฮี
决赛圈见。
ไชน่านาฮี
<laughs> 操！
สัตว์ไม่ใช่ว่าเป็นคนไทยไงปลอมเป็นจีนอะไรเฮีย
<laughs> ไอ้แต่สักพักคนไทยแล้วเรียบร้อย
他俩还分开飞了呀！我操！
อะไรใครอยากกิน KFC วะ
เออถามมันดิ
谁说不是？4号都防空洞去了，
ไม่มีใช่ไหมเนี่ย
เลติ
shelter เนี่ย
3 号
เออกูไม่เห็นนะ
ไม่เห็นแปลว่าไม่มี
เออ
去你妈！机场没有人了，
对对
สักพักกูโดนยิงตาย
要一
这三个吗？
กูว่าต้องบอกว่าไม่เห็นได้ก่อนนะไอ้สัตว์
你看见另外一个没有？我就看见三个。
กูไม่ได้บอกว่าไม่มีนะไอ้สัตว์แต่กูแค่ไม่เห็น
四个吧。
ไม่เห็นไม่ใช่ไม่มี
บางทีเราอาจจะพลาดเว้ยที่จะมองอ่ะ มันยังมีสิทธิ์ได้เป็นไปได้อยู่
谁做的？
รออะไร
พอเดินเพราะร่มเขียวร่มอะไรเงี้ยบางทีมันมองยากไอ้สัตว์
เป็นใช่ไหม
มึงลองมันเป็นร่มชมพูร่มแดงดิเราเห็นมันง่ายเลยนะเว้ย กูมีซีโฟแล้วลูกตรงไอ้สัตว์ เออ
我差不多了，我可以打了。
ใช่เปล่าเนี่ย
อืมเช็ดปากด้วยนะ ปากด้วยเขาว่างั้นนะ
外边来人了。
对。等会儿，等会儿，等会儿。
เฮ้ยไอ้เหี้ยวงอย่างนี้ไอ้สัตว์
右边。
嗯，这边左边又来了。
เออ
俩，
ไม่
还有一个。
อยู่ด้วยกันไปช่วยกันเลยมึงสองตัว
我操，这把我干死了！
ไปช่วยเพื่อนมึงเลย ห้ามปล่อยให้เพื่อนมึงตา
No
ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเข้ามึงดูเลือดมันหมดหลอดหมดหลอดยังไม่ตายอ่ะมึงดูดิไอ้ตัวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย
操，没包。
往后打药，往后，往后，往后。
เฮ้ย มึงเห็นปะมึงเห็นอย่างที่กูเห็นไหมที่แรกอ่ะ
แปลว่าเพื่อนแม่งเงื้อมมือไปจับทัน จังหวะ
ไอ้เหี้ยคือแบบหมดหลอดแล้วอ่ะเออ
หลอดนิดเดียว
แต่มึงจะเป็นผู้กลับมาจากความตายเหรอฮะ
<laughs>
ผู้กลับมาจากความตายคือมึงกลับมาแล้วมึง
我对这个地形不熟啊，我操！
ชนะได้อะมึงคือผู้กลับมาจากความตายเว้ย
我还有手，我没招我操！
ต้องพังงาดเลยนะ
เออ ไม่ได้กลับมาแล้วมาตายต่อเฮียไม่เอานะ
不想打到外围。你打到那个跳伞了吗？
ไอ้พังงาดกูเผลอไปลบแม่งหายไปแล้ว
没没没没
那就三个都还在。
ไอ้คลิปน่ะ
ไอ้ที่อันนั้นอะอะไรวะไอ้ตรง บ้านใกล้ๆ shelter อะไอ้วันนั้นอะเมื่อวานวะ หรือวันไหนวะ
ที่กด C4 นะ
เออ
别多子弹了。
ไอ้คลิปนั้นก็ได้อยู่ บึ้มไปหลายตัวเลย
กูลบไปแล้วเดี๋ยวหายไปแล้ว
หายไปไหนแล้วหาไม่เจอเลยปวดกระบาลหาย
พอลบไปแม่งหายไปเอง ถ้าเวลาผ่านไปนาน
你五六子，你76子弹都不。
ๆกูก็นึกว่ากูส่งเข้า ในไดรฟ์แล้ว สรุปยังไม่ได้ส่งหายไปแล้ว
มึงว่าไอคนที่มันเก่งพวกโปรแกรมมากๆอ่ะมึงว่ามันไปกู้ไฟล์ขยะที่แบบลบแล้วหายไปได้ปะ
我子弹打完了，操！
น่าจะได้นะ
กูเห็นในพวกตำรวจพอเราไม่สืบคดีอ่ะไอที่แบบไปลบในไฟล์ถังขยะแล้วนะแม่งยังกู้คืนมาได้อ่ะ
我这还有，
มันต้องมีวิธีวะนะ
อืม
ที่แบบกล้องวงจรปิดอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแม่งลบไฟล์ทิ้งแล้วนะแม่งก็ยังหาเจออ่ะ
那是出三个人吗？
这我不敢点，操！去你妈的！
ไอ้เหี้ยดอกพี่อะไรมาตกตรงนี้วะเนี่ยกล้องตกใกล้ๆกูเลยอ่ะ
我打的，我打的，我打的。
ใช่เหรอ
เออเนี่ยตกข้างหน้าเลย
รออะไรอ่ะไปคว้าไว้ดิ
咱们点，
เออมาเปิดห้องด้วย
มีกุญแจเหรอ
我操，这逼我得劲，我说咋这么鸡巴低？
เออ ไอ้เหี้ยไอ้กล้องมึงเล่นไอ้นี่ไหมไอ้ฟาร์มาร์ทอะ
เล่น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 
ในฟาร์มาร์ทอยู่เนี่ย
โอ้ดิ
เฮ้ยแต่กลัวปืนกลไว้ในรถดีกว่า
有没有破？
没有分，他就是556。
แล้ว มึงก็ กูเก็บฟาร์มาร์ทไปให้
มึงเก็บไว้แล้วใช่ไหม
เออ
กูได้เก็บกระสุนเขียวไว้เผื่อ
还有一个包在那，
ไปเข้าห้องดีกว่าเอ้ยไปรับมึงละออก
帮
我就三个。
จากรูได้แล้วชัดอยู่นานจังเลยในรูเนี่ย
กูกำลังจะออก
长得要不跑呢，
อยู่ อยู่จะเป็นตัวตุ่นแล้วมึงอะ
跑挺远。
ไอสัตว์ฟาร์มคนเดียวได้อะที่มันเยอะ
我操了，等会儿要被堵桥，肯定。
เอา
我躲桥就跑，
ไอ้เหี้ยเกะกากูปืน airdrop เลยนะมึง
เอามึงไม่เอาไว้ตรงนู้นมึงก็เอารถมารับกูแล้วไง
有个洞。
เราจะไม่ไปเปิดห้องลับกันเหรอของกูยังไม่ฟูเลย
ไปดิ
你道具多不多啊？你道具？
四个烟。
กูมีหมวกสามแล้วไอ้เหี้ย
给我一两个吧，你防万
พวกฟาร์มาแบบแต่ยิง แบบว่านิ่งก็ได้แต่แค่แบบกระสุนน้อยอะ
行吧，我算了，换个车。
这是我
ไอ้ก็มึงดูอัตราความนิ่งของปืนนี่เยอะปะ
一次的换车。
อัตราความนิ่งก็ไม่ได้เยอะมากนะ
เออ เหรอ
你打到什么局？
งั้นก็สู้พีกระสุนไม่ได้แล้วล่ะ
我的 S
เออไม่ได้หรอก
什么？S 局？
对 SKS，
เฮ้ยเครื่องหนี
也打不了三局。
พอเองไอสัตว์เครื่องหนีเนี่ยกูชอบ
打不了都行，这东西要不开两辆车呢？
打的话我可以给，打的话我可以给你换。哎，走走走走，直接走，直接走，直接走。哎，停停停，就一个，就一个。
我操我操！
โอ้ยยังไม่มีกันไม่มีตาในกระสุนเขียวเลย กูได้เปลี่ยนไปเล่นกระสุนเขียวทั้งหมดไม่มีสไนอีก เซ็งเลยครับ แยกกระสุนแล้วไม่ชอบเลยกู
把车开上来。
ซีโฟทิ้งแม่งเลยเฮียเก็บ พวกไอ้ระเบิดไฟระเบิดอะไรดีวะ
我操，他怎么拉到这边？
ไปดีกว่าไอ้ก้องมีเกาะสามแล้วไง
这个应该就是他这个队友。
มีแล้ว
เออไปขึ้นหลังคากันดีกว่าปะ
这他妈骗的，我把没有东西骗的。
กูเก็บเครื่องหลบหนีฉุกเฉินมาแล้ว
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวเราอยู่บนหลังคาถ้าวงบีบไปจุดอื่นแล้วก็ค่อยใช้เครื่องหนีฉุกเฉินหนีไปแต่ถ้าแบบมันอยู่ตรงกลางวงตรงนี้เลยก็ไม่ต้องไปไหน
嗯，
แล้วก็เฮ้ยไอ้กล้องกล้องกล้องคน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 ไอ้กล้องกล้องเหี้ยแตกยางแตก ไอ้สัตว์ยางแตก
可以。
ยังแตกขี่ไปหลบบ้านก่อน ในรถมีคนบอกว่าทำไมกูไม่เห็นคน
我捡点烟，
消音啊，你不接吗？
ไอ้สัตว์แม่งจังเลย
รถมันไหลมาปล่อยไหลปล่อยไหลอ๋อข้างบนมันมี airdrop นี่ว่า
消音捡一捡，轻松舒服。
มันมาลูดของไอ้รอบประเดี๋ยว
แล้วมาปล่อยรถไหลกูก็นึกว่าบนรถมีคนกูก็กาดซะ
我操！你把小药全捡了， <laughs> 我一个都没有了。
什么？
小药
你没有小药了吗？
没了没了。
哎，我给你啊。
กูรู้แล้วไอ้เหี้ย กูไปอยู่บนไอ้นี่ดีกว่า พิพิธภัณฑ์ดีกว่า
นี่มีแต่กระสุนทองกระสุนเขียวกูอยู่ไหนเนี่ย
มันยิงแค่ยางแตกเลยไอ้ก้องมึงมาทันปะเนี่ย
没有人堵桥。
ทันเครื่องบินปะเนี่ย
อ้าว
挺好挺好。
เครื่องบินมาเหรอ
เออ
อ้าววิ่งไปอยู่
กด X กด X วิ่งมา กูจะโดดบนหลังคานี้นะ
หลังคาพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมได
เออ้
过来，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 过来！
ดูมันก่อนมันไปไหนแล้ววะ
เดี๋ยวจะต้อง
车呢车呢？
มีตี้มานี่แน่นอน
下车了，
ก็ได้ยินเสียงปืนเปล่าเฮ้ยอยู่บน shelter บน shelter
这个，这个，
กล้องไงบน shelter
Shelter ไหนวะ
去找那两个逼样的吧。
ยิงใครว่ายิงกูปะเนี่ย
行行行，
อยู่ตรงไหนวะ มองไม่เห็น บวกกระตี้อื่น
好，还那么狠
他
มัน
的还看了，
们打起来，我们可以偷屁股。
四十，别偷了，别偷了。
来左边去，左边去。哎，从空洞里面，你看看看，停停停停停。哎呀，刚才可以偷屁股的。现在看不见人了呀！
แล้วก็ตรงมาฟ้ามันยิงแตกอะใช่ไหม
ยัง
กูเห็นมันยิงเลือดแตกเลยเมื่อกี้นะ
ฆ่าไปหนึ่ง
我把吐了。
他妈！
น่าจะเหลืออีกนะ
เฮ้ยตรงบ้านก็น่าจะมีตัวนะเสียงมา
他们两个在上楼顶，我操！他俩开闪包飞。
嗯，
เสียงอยู่ไกล แตกหมดแล้วเหรอวะ
我他妈给上头那个伞，操！
หลังก้อนหินมันมาร์คฟ้ามันแตกหมดยังวะ
ไอ้ข้อตรงบ้านตรงบ้าน
เออเห็นแล้ว
ไปปาระเบิดแฟลช
ให้มันป่าแฟดไว้เฮียเอ้ย
เพื่อนเราปะวะ
เอ้า เออไอ้เฮียแล้วกูล่วง
อ้าวจบ
มึงเล่นเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยยิงแม่งไอ้เฮีย ไอ้เฮีย
มันขึ้นมาไม่ได้มันเลยก่อกวนเนี่ย
เออมันก่อกวนทำเฮียอะไรวะยิงแม่งเลยสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยรถมา
มันส้นตีนชิบหายเลย
你找不到 M24？
不，你要打背枪吗？
อ้าวตายดิไอ้เหี้ย
我看见这边用步枪了，我可以在这边换。
ไอ้กล้องตรงบ้านมาฟ้ากูยิงตายแล้วนะตัวหนึ่ง
ตายใช่ไหม
เออ
มันตายหรือมันดาว
ตายตายเหลือมันเหลือตัวเดียวของตี้ไง
我这上面包黑板啥都
อ๋อ
โอ้โหไอ้เหี้ยคะก็เขาเรียกเหี้ยอะไรวะโมซินเหรอวะ โมซินกูเข้าหัวเลยเป๊ะ
来来来，我给你消音，把你给消音。
那个消音是那个
ไอ้กล้องกูพลาดจุดยุทธศาสตร์สำคัญไปแล้วอ่ะ
啥的？
我给你消音，你把你那个消音给我。
แม่งปลาแฟดเดอะแหละเฮีย
กูล่วงเลยอะ
ปลาทำเฮียอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัส
对，这样就可以了。
กูก็กำลังเล็งมันอยู่ไอ้เฮีย
กูรักษาการข้างบนเองเพื่อนไม่ต้องกลัว
เฮ้ยตรงนู้นมี airdrop ว่ะ
เอาดิเผื่อ ถ้าไม่เห็นคนก็ไปดิโอ้ยไกลไปวะ
เฮ้ยมันมีรถขี่ว่ะ
เฮ้ยงั้นปล่อยแม่งเถอะ
มีรถจอดด้วย
妈的，被空投！
有人舔空投，我操！
เฮ้ยใครขับรถวะ
เพื่อนเฮ้ยเฮียวงบีบตรงนี้อีกแล้วไอ้กล้อง
还没点到呢。
ไอ้สัตว์ได้เล่นแล้วทีนี้กูบอกเลย ไอ้สัตว์มันจะมีใครใช้เครื่องลมฉุกเฉินมาเล่นบนหลังคาเราปะเนี่ย
先走了，那空投已经被
操，那不是。
ไม่น่ามีหรอกมั้ง
把车藏好，把车藏好。
ไอ้กล้องมีคน landing ลงมา
ไหน
บนหัวสีร่มสีชมพู ไอ้เหี้ยเลือดแตกเลือดแตกเลือดแตกลงบ้านข้างๆ บ้านนี้
กูเห็น
มันลงบ้านเล็กอะกล้อง
ลงไปก็งั้นแหละกูก็ทำอะไรไม่ได้กูมองไม่เห็น
โอ้ยสัตว์กูยิงเลือดแตกกลางอากาศเลยเป๊ะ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 ไม่ตายเลยว่ะ
ตรงนั้นมีสโมกอะ เฮ้ย ไอสัตว์เสียงจากหลัง
二标有人。
Shelter ก็มี อ้าวเลือดแตกดิสัตว์
ตายได้ไงวะ
Shelter ก็มีตัวนะ
รับทราบรับทราบ
เฮ้ยเสียงรถเสียงรถ ก็มีเต็มเลย
ตรงไหนอ่ะ
ตรงม้ากูอะ
มองเห็นจุดกูมันมองไม่เห็นนะดิ กูรอตรง mark กูขี่มาดีกว่า เดี๋ยวมีคนขี่มาตรง mark กู
ขี่หนีแล้วขี่หนีแล้วขี่หนีแล้ว
二标里面有一个没有枪，提一把刀在乱砍。
ตรงนู้นมี airdrop มาไปเก็บเลย เก็บเลย
我他妈那个
รถขี่มาเต็มเลยว่ะ
ไอ้สัตว์ขับยิงเลยเหรอ
哎，屁股屁股，二标
บ้านนั้นโคตรเยอะ
เยอะดีหลายตี้เลยบวกกันอ่ะ
二标，快快二标二标！
เฮ้ยด้านข้ามนี้ด้านข้ามนี้
mark ส้ม mark ส้มทาง mark ส้ม โอ้ยเหี้ยหลายตีหาย
哎，被他进圈了。
เอ้าน็อกดิ
ตายดิสัตว์ตายดิตายดิไอ้เหี้ยมาร์คส้มตายละมาร์คส้มตาย
เอ้าไอ้เหี้ยฆ่าสามเฉยตีไหนวะเนี่ยตีไหนแตก <laughs> ไม่รู้ไอ้เหี้ยยิงไว้หลายตี้จัด
哎，没有恐龙弹甲，他妈的枪子弹不够用，感觉这个。
是。
มาร์คเขียวมีตัวอยู่ปะเนี่ย ตาย
สนับสนุนหนึ่งแจ๋วใครยิง
น่าจะกูมั้ง
你们这不是圈呀！我操！
หูศพบานเลยเฮียใครตายบ้างก็ไม่รู้
下回来就二标开车去。
มีมาร์คส้มหนึ่งใช่ไหม มาร์คส้มไม่รู้ว่า
mark ส้มไม่น่ามีแล้วเฮ้ยตรงนู้นตรงนู้น mark ใหม่ mark ใหม่ mark เขียว ไอ้เหี้ยวิ่งสับตีนแตกเลย mark เขียวมีตัว mark เขียวมีตัวตรงห้องน้ำ ใครมันยิงอะไรเล่นไว้เหี้ยก่อกวนที่
เฮ้ยรถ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 
哎，这个摩托。
หลังห้องน้ำมี ดาวหลังห้องน้ำดาว
สวย
ตาย
เฮ้ยสนับสนุนหนึ่ง
มาฟ้ามาฟ้ามีตัว
โอ้ยสัตว์ยืนยิงเลยเฮีย น็อกหนึ่ง อ้าวสนับสนุนเฉยเฮียใครมาแจมกูวะ ตรงห้องน้ำตรงห้องน้ำ ตรงสโมกก็มีนะ ระวังตรงนู้นด้วย
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
กูบ อกว่าตรงที่กูมา
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า มาฟ้าเข้าไอ้กล้อง
没分个烟。
เฮ้ยมันขานมาดิขานมา
没要了，没要了。
ขานมา โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วทุบตรงนี้
你说地上捡烟，地上捡烟，一号捡烟。
โอ้โหแล้วเพิ่งมาปาสโมกเนี่ยนะคิดอะไรอยู่เนี่ย
我来了已经。
ตรงมาร์คฟ้าตายยังอ่ะ
ยังอยู่ มันใส่ชุดพรางด้วยกล้องไอ้ตรงมาฟ้า
从头脸上。
เห็นแล้วเห็นแล้ว น็อกน็อกชุดพังน็อก
เดี๋ยว ชุดพรางน้องก็ช่างแม่งมัน
กาดเลย
ตายตายตายตัวขับรถตาย
สวยสวย
อุ้ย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 
车上车上，
อุ้ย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 เฮีย
我他妈冲人去了！
หลังรถหลังรถหลังรถชนมันชนมันใครอะใคร
สวย
来来来来来，
อะ
มาตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
แถวแถวแถว เฮ้ยมันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียวไอสัตว์ตานี้กูเก็บมิน
等我就一个了。
ว่างไว้ก่อนเผื่อแม่งอยู่แถวนั้น
ตัวสุดท้าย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 เก็บวินไว้เพื่อน มึงโดนมึงโดนไอสัตว์กูบอกเลยมึงโดน
อยู่ไหนวะ
ตรงเพื่อนแน่เลยมาร์คนี่แน่เลย
哎，找到。
ต้นไม้นี้ต้นไม้นี้
โอ้โห
这不
เฮ้ยตีเราอยู่ครบปะวะ เดี๋ยวก่อน ไอ้ก้อมมึงเอาลงคลิปยาวได้เนี่ยแบบไม่ต้องลงช็อตอะ
ได้
ไอ้เหี้ย damage ก็เยอะแล้วแบบเล่นแบบเก็บ win ได้ด้วย